สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีๆนะคะ สำหรับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับลำดับการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่ค่ะ ในการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่แต่ละครั้งนะคะ ผู้สวดพึงกระทำด้วยความตั้งใจจริง ไม่สักแต่ว่าทำให้ระลึกถึงอยู่เสมอว่าเราทำเพื่อขอโทษ ขออภัย ต่อเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินเขามา และการที่จะทำให้เขายอมอภัยแก่เรานั้น เราต้องทำด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจจริงๆ เขาจึงจะเต็มใจให้อภัยและตัดเวรกรรมได้จริง เมื่อจะเริ่มสวดควรตัดเรื่องกังวลต่างๆออกไปให้หมด ให้สำรวมกายวาจาและใจกราบพระสามครั้งด้วยเบญจาคประดิษฐ์ จากนั้นเริ่มสวดไปตามลำดับดังนี้ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย สอง บทนอบน้อมพระพุทธเจ้า สาม บทไตรสรณคม สี่ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ ห้า บทสรรเสริญพระธรรมคุณ หก บทสรรเสริญพระสังฆคุณ เจ็ด บทแผ่เมตตาให้ตนเอง แปด บทคาถามหาเมตตาใหญ่ เก้า บทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล สิบ บทขออโหสิกรรมและอธิษฐานบุญ ขณะสวดมนต์ควรสวดด้วยน้ำเสียงที่ดังพอได้ยิน ชัดถ้อยชัดคำ ควรสวดด้วยจิตใจที่สงบ ไม่ต้องเร่งรีบให้จบโดยเร็ว แรกๆอาจจะสวดผิดบ้างถูกบ้าง ก็ไม่เป็นไร ไม่ถือว่าเป็นบาปติดตัว เพราะเราสวดด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มิได้มีเจตนาที่จะแกล้งทำเล่น อันเป็นการลบหลู่พระธรรมคำสอน เมื่อได้สวดบ่อยๆ นานไปก็จะชำนาญเอง ปัญหาเรื่องของการสวดผิดผิดถูกถูกก็จะหมดไป การสวดเบื้องต้นควรสวดคำแปลด้วย เพื่อจะได้เข้าใจในเนื้อหาของบทสวด เมื่อเข้าใจดีแล้วภายหลังจะไม่สวดคำแปลก็ได้